อุ้ยลูกเห็ดเก็บได้ให้โคเหรอเอาให้ครูอายรับประทานหน่อยครูอายอยากกินเห็ดย่างซี่โครงหมู
ดูดีๆนะครับซี่โครงหมูหรือเปล่า
ผมอยู่แม่ฮ่องสอนผมต้องซื้อกินอ่ะครูบอยทิ้งทิ้งจริงหรือทิ้งเล่นลองดูนะครับ กินกุ้งย่างย่างกุ้ง
กุ้งย่างย่างกุ้ง
กุ้งวันนี้ช่างดูขาวมาก มาดูบรรยากาศการตั้งแคมป์ของพวกเราครับผมจอดรถตรงบริเวณโซนนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะกางฟอกแล้วก็จะกางเต็นท์แล้วก็จะทำกิจกรรมตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าคืนนี้เราน่าจะนอนตรงโซนนี้เฉพาะผู้ชายผู้หญิงอาจจะไปนอนในอาคารก็ได้นะครับ และโต๊ะตัวนี้คือผมจัดให้น้องอายเป็นพิเศษเลยในฐานะที่เป็นนางเอกแต่ว่ายังไม่ได้ดูแลเธอเป็นอย่างดีงวดที่แล้วนุชยุทธก็นอกใจไปทำอาหารกินให้กับสาวบนดอยนะครับอันนี้คือเพิ่งแกะกล่องเลยครับนี่
ครับ
นะน้องอายต้องเป็นเจ้าหญิงท่องไว้ วันนี้ขอหนึ่งวันนะช่างขวัญ
ครับ
น้องอายจะกินอะไรก็ต้องในอะไรไม่ให้ได้มาน้องอายอยากอยากกินกุ้งก็ต้องมีกุ้งอยากกินปลาหมึกก็ต้องมีปลาหมึกอยากกินหูฉลามก็ต้องมีหูฉลามนะ
โอ้โห
ลงไปซื้อด้วย
แค่ขึ้นมาก็
ก็ก็เงิบแล้ว
งานยังโหดแล้ว
นะไม่เป็นไรยุทธไปซื้อยุทธมีมอเตอร์ไซค์ยุทธไม่รอเรา
อ๋อ
คนชื่อยุทธนี้
ทำโทษทำโทษ
ไม่ไว้ใจแล้วทิ้งเราอยู่อยู่กลางทางนี่ เดี๋ยวจะเก็บขยะไปทิ้งให้นะครับนี่โอ้โหสวยมาก ไม่บอกซื้อที่ไหนเพราะใจเองโอ้แต่โอ้ดีดีโต๊ะนี้ยืดได้ยืดได้เดี๋ยวจะยืด
อืม ใช่ครับเดี๋ยวมันจะมี
ตัวยืดตัวยืดข้างล่างโอ้เก็บเก็บขยะเก็บขยะ
ตัวยืดด้านล่าง
เออดีมากลุงพูน
เราต้องรักษาธรรมชาติเนาะ
เออรักษาความสะอาดไว้ นั่นโอ้
ลมแรง
ลองมาเดา <laughs> ดูครับคืนนี้ลมจะแรงขนาดไหนฟอกกะอะไรนะ เอาเอานิ่งใช่ไหม
อันนี้
จะกระพือขนาดไหน
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันมีตัวต่อเนาะ
ใช่ครับอัน
ดูซิว่าออนิ่งมันจะนิ่งไหม
นิ่งนิ่งเชื่อดิ นะครับเนี่ยวันนี้มีเมนูเด็ดๆแล้วก็ครัวตรงนู้นนะครับเราขนสัมภาระแล้วก็ของที่ทำอาหารไปไว้ในครัวเพื่อที่จะให้น้องๆในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นกิจกรรม เลี้ยงน้องๆที่บ้านศาลาเทเราก็จะลงไปนะครับน้องๆที่คาดการไว้ก็คือมีห้าสิบนะครับน่าจะ น่าจะเท่านี้แหละเพราะว่าซื้อของมาเพิ่มเลยครับพี่ที่เป็นนี่เจ้าของ แคบบูครับขึ้นเอามาให้นะครับแต่ว่ารถไม่ได้มาเพราะรถก็ จอดไว้ที่บ้านน้องฟ้านะครับ ไม่เห็นหลวงนะพอดีพี่เขาไม่ได้เอาโฟมานะครับ
เดี๋ยวพี่เอาเส้น
ก็เลยต้องมาค้างด้วยกันเลยโอ้โหนี่
อ๋อ มันมีตัวล็อกด้วยนะ
เออใช่ครับ
ตัวนี้ชอบ
เออมีตัวล็อกดีไว้ดีไว้เอาละแต่ว่า ถ้าให้ช่างขวัญยุดนั่งเนี่ยผมไม่นั่งด้วยคนละ ผมกลัวเก้าอี้ขาหัก
ผมก็ไม่ได้
นี่มีครูมีครูที่อยู่แถวนี้ก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมการให้ดีนะครับก็จะมีเมนูหมูกระทะกุ้งปลาหมึกแล้วก็พวกต้มยำหัวปลาแค่ปลาแซลมอน แล้วก็มีพวกซี่โครงมีพวกอะไรหลายเมนูครับก็เอาบรรยากาศที่สาเทในยามค่ำคืนที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับนะบรรยากาศแบบ ปลีกวิเวกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณครูที่สารเทครับบอกว่ามีเห็ดเยอะมากแล้วก็จะให้ ทีมงานสาวๆแล้วก็น้องๆที่เป็นครูดอยครับไปเก็บด้วยนะครับ ก็ตะกร้าคนละตะกร้าถ้าไม่เต็มจะไม่กลับนะครับดูบรรยากาศการไปเก็บเห็ดที่เขาบอกว่าเยอะจริงๆครับที่นี่นะเส้นทางโหดๆกับธรรมชาติดิบๆครับอยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาสัมผัสแล้วก็จะหลงรักอมก๋อยเหมือนผมอย่างแน่นอนครับ ไปกัน อือหือน้องฟ้าของเราสาวไม่เห็นดวงครับกำลังจะเดินไปเก็บเห็ดน้องฟ้าจ๊ะ เป็นไง ไหนบอกว่าอมก๋อยไม่มีเห็ดทำไมทำไมที่นี่มีอะ ฮะ ทำไมที่นี่มีอะหนู ไม่รู้อ่ะอ้าวเอาแล้ว รู้อะไรกินได้ไม่กินได้รู้ไหม ไม่รู้เออนะจะเก็บเห็ดอะไรต้องถามคุณครูก่อนนะคุณครูคนที่เคยเก็บมาเนาะ อ่านี่พาลูกสาวมาเก็บเห็ดนะครับนี่บรรยากาศ ร่มเย็นมากเลยแล้วก็ธรรมชาติดีมากเป็นเส้นทางที่เราขับรถผ่านผ่านเข้ามาแล้วเห็นน่าจะอยู่บริเวณโซนที่เป็นริมข้างทางนะครับเนี่ย
ขนาดเขามาลัดป่า
เออเส้นทางที่เราเดินทางมาตามถนนเนี่ยครับเราก็จะไม่เห็นบริเวณโซนที่เป็นบนภูเขานะครับนอกเหนือจาก เจ้าถิ่นนะครับที่จะนำทางเราไปเก็บเห็ด นะพี่คนที่เป็น น่าจะเป็นคนเป็นคุณครูหรือเปล่า คนเมื่อกี้ใช่คุณครูไหมครับที่พานี่ใช่คุณครูไหมที่พาเราไป ครูดอยครับส่วนใหญ่ก็จะหาของป่าไปแล้วกินด้วยนะเพราะว่าตอนเนี้ย จะไปซื้อของที่ในเมืองก็ยากอยู่ นะครับฝนก็ตกมาตลอดครับเห็ดก็มีมา อ่ะ นี่เขามาจากทางนี้ผมงงมากเลยทางป่า <laughs> เนี่ยเราเดินมาตั้งไกลนี่กว่าจะถึงเขานะเขาก็ออกมาที่หลังผมถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเขาไปเก็บเห็ดนะครับอ๋อ เจอพื้นที่ที่จะหาเห็ดแล้วเดินหน้ากระดานไปเลยห้ามแถวตอน น้องฟ้า หนูเดินใกล้ๆคุณพ่อลูกน้องน้องฟ้าจะไม่ผิดหวังจ้ะ ถ้าเดินใกล้ๆครูอายถ้าทางน้องฟ้าจะไม่ได้กินจากวันนั้นคือสาวเมืองจากคุณพ่อก็อยู่เป็นคนดอยจ้ะ
หวังว่าจะได้กินต้มยำให้โคนปลาแซลมอนนะ
<laughs> มีปลาแซลมอนอยู่แต่เห็ดอะไม่แน่ใจ <laughs> คุณจอยแซวเว้ยเฮ้ยโหเราเจอแล้วครับหนึ่งดอก ไม่มีใครเชื่อเลยครับว่าเราหาเห็ดเก่งลูกฟ้า น้องฟ้าก็ไม่เชื่อคุณพ่อ น้องฟ้าตามขบวนนู่นเลยตามน้องอาไปนู่น แต่ว่ามันเน่าครับนี่ โรยแล้วไม่ทันไม่ทันรับประทานไปละหนึ่งดอก โซนนี้น่าจะเริ่มมีแล้วนะครับแต่มันมีแต่ตัวเน่าๆตัวที่ดีๆ อาจจะมีคนเก็บไปก็ได้ โอ้ตรงนู้นก็มีครับเห็ดแดง แต่ว่ามันน่าจะเน่านะครับเพราะว่าเย็นแล้วต้องต้องไปเก็บตอนเช้าครับนี่เจอละ ดอกที่สอง ได้อยู่โอ้ตัวนี้เยอะเยอะเยอะ น้องฟ้าไม่เชื่อคุณพ่อ น้องฟ้า น้องฟ้า เห็นปะลูก เออเชื่อคุณพ่อบ้างดิ นี่ลูกเออนี่นี่เห็นปะ เอาที่เป็นๆนะลูกเห็นปะ นี่ไงเขาข้าวเลยนะเออ เออ เออ เอออุ้ยลูกเห็ดเก็บได้ให้โคนเหรอใครเก็บวะโคนเยอะเออนั่น เยอะมากเลยเว้ยนี่ด้วยนู่นด้วยลูก โอ้ลูกเก่งกันว่าเก็บได้ใครเก็บใครเก็บได้ได้ตุ้มๆหนูหรือใคร เดี๋ยวต้องไปคัดทีว่าไหนกินได้ไม่ได้นะลูก เออมีคนเจอเห็ดโคนแล้ว หมดแล้วลูกคุยกะคุยในดินในในใบไม้มันนะไม่มีมีว่ะถ้าไม่มีก็ไม่มีไม่มีแล้วลูกปะ โอ้เขาเจอเห็ดไข่ห่านก็มีว่ะ หลายเห็ดเลย มีไหมลูกเออนั่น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 คุณพ่อดูดิไหนลูกเห็ดโคนมาไหน เดี๋ยวดูดูไงท้องดูดิลูกเออลูกงี้ไม่เอาลูกมัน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 ไม่มันข้างล่างมันไม่บานอย่าไปเอาลูก เต็มเลยวันนี้ก็ใช่แต่ว่าไม่ไม่มันน่าจะกินไม่ได้อยู่
เนี่ยแต่หนูว่าหนูมั่นใจว่าอย่างเงี้ยโคนแน่นอนดอกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องไปให้ทางคนนายเก่งๆพิสูจน์เออเออมันมัน
นี่แปลกตามากครับ
ไอ้มันเห็ดแดงเห็ดฟานแต่ว่า
เห็ดหลินจือใช่ไหมฮะ
เออนั่นไม่ใช่เขาเห็นเห็ดฟาน
อ๋อทานได้ไหมครับ
เออ ได้ครับมันแต่มันดอกเล็ก
อ๋อ
ไม่รู้ค่ะแต่หนู
แต่ว่าต้องทำให้สุกก่อน
เออไม่สุกก่อนนะฮะ
เอออยากกินตอนนี้เลยมันไม่ใช่คนละฟานกัน อะไรเลยลูกนู่นขวามือหนูใช่วะใบไม้
ไหนค่ะ
เดินก่อนลูกคนละแถว อ๋อนู่นนู่น อ๋อที่ครูอายใช่ด้วย ผมเจอ อ๋อนี่เออให้ไข่ห่าน ใช่แล้วถั่วต้ม
นี่อะไร เดินไปหา
เอออ๋อ
นั่นบดีละ
อ๋อครับเออ
อ๋อนี่เอาต้มเห็นได้
อันนั้นบดีละมันแบบบ้าน
มันโรยแล้วนี่ก็โรยครับนี่ ดอกเบลอแต่โรยแล้วนู่น
อ๋อ
พรุ่งนี้มาเก็บใหม่
พูดนอนบานๆ
อันนั้นกินได้นู่นเห็ดโคนแต่มันมันมาแล้ว นี่ เห็ดไข่ห่าน มาดูสาวสารเทเก็บได้เยอะเปล่า อ๋อนี่นี่ก็ใช่ ลูกสาวอยู่ไหนวะ อ่านี่นี่โอ้นี่นี่ สองดอก นี่ครับบานเลยกำลังบานเลย ลูกสาวคุณพ่อเจอเห็ด ที่จะทำกับปลาแซลมอนและต้มยำ เห็ดไข่ห่านนี่ลูก เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
เออเก็บเลย เอาให้ครูอายรับประทานหน่อยครูอายอยากกินเห็ด กับครูจอย เออ เสียยังลูก เออไปแล้วเยอะยังไงคุณพ่อดูดิโอ้ลูกสาวเก่งจังเลย กินได้กี่อันไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูทีมงานครับทีมงานบ้านสารเทก็มีเยอะอยู่นะครับเขาน่าจะได้เยอะอยู่ อันนี้ เห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดแดงเหลือง
เห็ดแดงอีกแล้วโอ้โหเยอะอยู่
เหลืองข้างแดง
ครับ เออเหลืองแดงจริงเห็ดขมิ้นวะเนี่ย
ครับผม
ป้าโถ
เอา
เยอะอยู่ มาฟ้ามาเก็บมาหนู นะครับก็น่าจะได้เยอะ
อันนี้กินได้เลยอันใหญ่ๆนี่กินได้ไหม
เออนี่ทีมงานบ้านสารเทเก็บมาผมยังคิดว่ากินไม่ได้นะ
อันนี้กินได้เหรอ
ทางพายก่อนคุณ
ได้อยู่ปะ
อ๋อกินได้เป็นเห็ดอะไรครับ เห็ดไข่ห่านอ๋อแต่มันบานเนาะโอ้น้องฟ้าไหนยกให้ให้พ่อดูลูกเออ ใหญ่มากนั่นแหละสุดยอด ได้เมนูต้มยำปลาแซลมอนแล้วลูกนะ ขอบคุณนะครับสาวสารเท
ไปนักเรียนไปนำทาง
แล้วผมจะไป
ไปที่ครูบาบอม
ขออนุญาตดูทีมงานครูดอยก่อน ครูดอยนั่งเป็นคนแรกต้องการตัวช่วยไหมครับ
ที่นี่เหรอ
ไหวอยู่
อยู่นะน้องจอย
ฮะ ไม่ไม่ใช่ เราอ่อนนักเรียนว่ามันไกลมากครับดีกว่า
พอดีจะลงไปอีกทางนะครับกำลังเช็คเส้นทางอยู่ตอนนี้คือได้เห็ดเพียงพอครับน่าจะไปทำเมนูในวันนี้ได้อยู่ต้มยำปลาแซลมอนเลี้ยงครูจอย ใส่เห็ด
เดินทางกลับ
เออ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับนะครับทางลงก็คือทางด้านหน้ากับทางเก่านะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจกลับทางเลยก็ไปเจอกันที่โรงเรียนเลยนะครับอ่ะฟ้าฝนตกแล้วลูกปะ น้องอาย รู้สึกน้องอายจะหลงไหลกับธรรมชาติจนไม่อยากกลับเชียงรายแล้วนะ พี่อายเขาได้เห็นเยอะหนูไปเอาตะกร้าใส่ให้พี่อายหน่อย ตอนนี้ครูอายไว้พอดีไว้แล้วว่าหนูจะต้องเรียนชั้นพี่อายไอ้คุณครูอาย ไปลูก ครูอายเนี่ยลูกสาวสาวจะเอาตะกร้าใส่เห็ดไม่ยอมใส่เลยเนี่ย กลัวลูกสาวจะแย่งกินหรือว่าไงเอ่ย โอ้ลูก
โอ้โห
อืมไม่คิดเลยว่าครูอายจะมีความสามารถพิเศษขนาดนี้
ยา
อย่างนี้แสดงว่ามีเงินเดือนเยอะสิเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องใช้จ่ายเลยนะเก็บเห็ดเก็บ
เงินเดือนหรือเงินทอน
<laughs> เงินทอนเนาะ โอ้ได้เยอะแล้วหนูนะ วันนี้ได้เมนูเด็ดนะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวนะครับก็เดินไปเรื่อยๆโอ้โห
สูตรเชียงรายให้พี่เนกิน
อยากกินมานานแล้วอยู่เชียงรายตั้งนานไม่เคยทำให้กินเลยอาจจะเป็นคนแรกเลยครับ
หวังว่าจะไม่ได้รวมญาตินะ
เออถ้ารวมใจก็ต้องรวมพร้อมๆกันนะจ้ะเพราะพี่ไม่กินคนเดียวหรอกจ้ะ
แล้วมันตั้งวง
กินทั้งทีมอ่ะ กลับมาแล้วครับ โรงเรียนบ้านศาลาเท กับบรรยากาศที่มาพร้อมฝนเลยนะครับได้เห็นมาพอสมควรเลยเดี๋ยวจะ ให้น้องๆนะครับที่อยู่ที่นี่ทำอาหารกินกันด้วยนะครับ เลี้ยงพักพวก อ่าหลบฝนกันแล้ว เต็นท์ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแคมปิ้งก็เตรียมเก็บบรรยากาศชิวๆไม่มีพระอาทิตย์รับขอบฟ้าครับเพราะว่ามืดครึ้มมาแต่ไกล
เหมือนเป็นสวรรค์นะปวด
นี่ มาแล้วครับบนอยากกินใช่ไหมอะไรเนี่ยอะไรนะ
ต้มยำปลาแซลมอน
เออหายากใช่ไหม
ใช่แล้วเห็ดเราอ่ะ
เห็ดเราก็เดี๋ยวทำต่อครูอาย กำลังจะทำแกงเห็ดสูตรเชียงรายให้กินเนาะ นี่เออเดี๋ยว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 
เอาไปจีก่อนให้มันให้มันสุกหน่อย
นี่นะโอ้โหน่ากินมากนี่เมนูของครูใช่ไหม
ครับ
ทำทำอะไรเนี่ย
อันนี้ย่างซี่โครงหมูเฉย
ย่างซี่โครงหมู
ดูดีๆนะครับซี่โครงหมูหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูไอ้ตัวนี้ก่อนหายไป
นับนับแล้วนับแล้วมีครบ
มีครบ
มีครบมีครบ
หายไปตัวน่ะ
ไม่หายไม่หายมีครบครับ
เออ เออเนี่ย มาแล้วบรรยากาศดีตอนนี้คือฝนตกแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แล้วก็ดูมีนี่นี่มีประโยชน์มากเลยอุ้ย เอานิ่งเอ้าหยุดอย่าให้เสียชื่อเราเราก็มีโต๊ะอาหาร ครูอายจะต้องไปนั่งโต๊ะเราเราจะต้องมีวงดนตรีสดขับกล่อมด้วยเอาละ
เห็นไหมคุณครูเขาถ่ายรูปไปแล้วเห็นไหม
ถ่ายรูปอะไร
เมนูอลัง
อลังการนะ
อ่าน้องจอยจ้ะอยากดูหัวไหมจ้ะแล้วน้องจอยจะไม่กล้ากินจ้ะ
อะไร
หัวมันอะ
อลังแต่ไม่อร่อย <laughs> บอก
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวมากินด้วยนะ เออเออลุงพูนี่รู้ใจผมอย่างเลย
ครับผม
จะให้ลูกสาวมากินนะ
ครับได้ครับ
เออนะ
ผมย่างให้ลูกสาวผมแน่แหละ
ผมเสียสละให้น้องจอยแล้วให้เอกเออเลี้ยงเลี้ยงปลาแซลมอนน้องจอยแล้วลูกสาวผมไม่กินของเอกแล้วไม่ไม่ปลอดภัย
ตอนนี้มีแต่คนจะป้อนอะไรให้ครูอายเต็มไปหมดเนาะ
ล่ะ
เออ
โอ้
เต็มเลยเนี่ย
เออ
ผมคนหนึ่งละ ไม่มี
ไม่ไม่มีปฏิเสธดิ
ปฏิเสธอะ
ว่านะ
ลูกสาว หน่วยไหมลูก
ฮะ ไม่เหนื่อย
กินกินต้มยำปลาแซลมอนกันไหมหนู
เดี๋ยวไปแค่
เดี๋ยวกินนะลูก
ค่ะ
แต่ว่าหนูกำลังจะไปไหนเดี๋ยวบอกบอกให้คุณหนูทราบก่อนหนูจะไปตามหาใครลูก
หนูจะไปตามหาโกโก้ค่ะ
โกโก้คือนางเอกของคุณพ่อใช่ไหมลูก
ใช่
เออที่พี่ยุทธกับพี่บุญธรรมให้ไปหาเนาะ
ค่ะ
ยุดกุญแจรถไปไหนยุด
เออแล้วหนู อ่ะหยุดหยุดไม่ต้องไปไปก็จะให้คนที่สารเทไปหาหยุดหยุดหยุดไม่ต้องไปเป็นหน้าที่ของผู้หญิงผู้ชายนั่งนั่งพักผ่อนได้แล้วเออลูกลูก เดี๋ยวหนูไปกับใครลูกหรือว่าให้เขาไป
หนูให้เขาไป
ให้สาวสารเทไปนะลูกนะแล้วหนูแล้วหนูก็อยู่ที่นี่นะลูกเดี๋ยวฝนตกเป็นห่วงเพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เดี๋ยวค่อยมากินข้าวด้วยกันนะเออ ไปลูกทำหน้าที่ของลูกสาวคุณพ่อให้ดีที่สุดไป ไปแล้วเนี่ยสาวสาวสาเทรออยู่ตรงโน้น เอก
จ๋า
เอ่อ ห้ามเรียกพ่อนะต่อไปนี้ถ้าน้องโกโก้มา กัดฟันใหญ่เลย
หันมาหันมาปั๊บ พี่เป็นใคร
ขนาดนั้นเลยนะ น้องอาย ตกลงจะขายใครครับเนี่ย
ขายที่แน่แหละ
เออ ขายพี่นะ เชื่อไว้ก่อนนะยี่สิบบาทใช่ไหม
ยี่สิบบาทนะ
น้องน้องอาจจะกินได้ไหม
รวมญาติด้วยกัน
เออหรือนั่นแหละไปด้วยกันเลยไปตามไปเก็บในนู้นเลย
ซึ่งตัวเนี้ยน่ารวมญาติแต่ดันกินได้อีก
เออเขาย่างมาให้กินแล้วเนี่ย รอจออยู่เนี่ยรอรอคนชิมอยู่โอ้ใหญ่มากอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยเขาก็กินไม่ได้พี่ไอ แต่มันเหมือนให้คนบ้านหนูเลย ไม่ได้
เชื่อต้องเชื่อเขาต้องเชื่อเขา
เชื่อเขาใช่
เออต้องเชื่อเขา นะครับนี่เดี๋ยวเราเก็บเห็ดไปก่อนนะครับแล้วก็จะไปทำอาหารนะครับบรรยากาศวันนี้คือฝนตก ครึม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 นะครับดีมากเลยนะครับกับบรรยากาศที่เราได้มาที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไม่นิดนึงครับเดี๋ยวจะทำอาหารให้น้องอายทานครับน้องอายจะต้องเป็นเจ้าหญิงหนึ่งวัน อาย อายจะได้เป็นเจ้าหญิงหนึ่งวันนะครับตามที่เราคุยกันไว้
พรุ่งนี้ค่อยเป็นคนใช้ต่อล้างถ้วยล้างจาน
เออ พี่จะหลอกให้อายดีใจแค่คืนนี้แหละแล้วพรุ่งนี้ก็เก็บข้าวของทั้งหมดที่มีอยู่ให้เรียบร้อย <laughs> ก็มาดูบรรยากาศการจะทำอาหารนะครับครูบอย เตรียมเห็ดมาเพื่อที่จะ
เอาทิ้งครับ
ทิ้ง
<laughs> เพราะว่าไม่อร่อยครับเดี๋ยวเอาไข่ห่านดีกว่าครับอร่อยกว่าครับ
อืมดูทุกคน ผมอยู่แม่ฮ่องสอนผมต้องซื้อกินอ่ะครูบอยทิ้งทิ้งจริงคือทิ้งเล่นลองดูนะครับ เออจริงว่ะ
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยปุ๋ยนะครับ
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยเออจริงว่ะ แล้วเขากินเห็ดอะไรกันเดี๋ยวอยากจะรู้ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเห็ดไข่ห่านเนาะ
ครับผม
โอ้นน เห็ดอร่อยต้องอยู่ในกระป๋องใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ทิ้ง
อันนี้ทิ้งครับ
ทิ้งอีกแล้วโอ้โหตายแล้วจะร้องไห้อ่ะ
ที่พี่ที่พี่ไปเก็บได้แค่นี้ครับ
อ๋อที่เก็บจริงๆคือได้แค่นี้นะโอ้ดูน่ากินมาก แล้วนี่คือจะเอาไปกินเอาไปขายครับเนี่ย
อันนี้เอาไปกินครับ
โอ้ ครูบอยเอาไปทิ้งกินแล้วทุกคน เออเป็นผมอยู่แม่ฮ่องสอนนี่คือผมกินนะ ทำไมมันถึงอร่อยกว่าอย่างอื่นนะครับเห็ดแบบเนี้ยไม่เข้าใจ
เห็ดแบบนี้มันเลยเห็ดนั้นมันมันกินแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้ครับมัน
อืม ไม่ถูกใจ
ครับ
อืมมันไม่โดนใจต้องเห็ดแบบนี้ครับ
มันไม่อร่อยครับ
อืม นะครับ
เห็ดนี้ มีครูบาครูบาจากอุดรนะครับ
ครับ
นั่งขับรถจากอุดรมาเก็บเห็ดอันนี้โดยเฉพาะเพิ่งกลับไปวันนี้นะครับ
อืมครับ ป้าโท สุดยอด
เอาคณะเอาศรัทธามาครับ
อืมครับ
อาทิตย์หนึ่งครับ
จัดไปครับโอ้โหสุดยอดมากครับดู
เอากลับไปหนึ่งหนึ่งถังถังแช่ครับถังแช่ใหญ่ครับ
โอ้ โอ้โหเยอะมาก
โอ้เอาใส่มีดนะใส่มีด
มาดูเจ้าหญิงของเราครับวันนี้เจ้าหญิงกินอะไรครับเนี่ย
กุ้งย่างย่างกุ้ง
กินกุ้งย่างอืมย่างกุ้ง กุ้งวันนี้ช่างดูขาวมากเออพูด พี่พูดพี่พูดเล่นเดี๋ยวพี่ทะลึ่งไม่ได้จ้ะให้เป็นเจ้าหญิงห้ามพูดทะลึ่งกับน้องครับ อันนี้กินไปกี่ตัวแล้วครับ
สองตัวค่ะ
โลโลละสามร้อยกว่าบาทก็พี่คิดเออ
ตัวสิบห้าบาท
พี่คิดตัวละสามสิบจะถูกไป แล้วแล้วเจ้าหญิงทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทอดเฟรนช์ฟราย
อ้าวใครกล้าใช้เจ้าหญิงทำงานไหนบอกว่าจะนั่งกินสบายสบาย
เออใช่ไหนบอกถึงเป็นเจ้าหญิงหยุด
ยุทธทิ้งเจ้าหญิงได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการให้นะยุทธนี่ไม่ได้เรื่องเลยคนชื่อยุทธจะไม่ได้เรื่องอย่างนี้ทุกคนเชื่อไหม
น่าจะจริง
<laughs> อายอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวงบมาไม่ถึงจะ <laughs> งบมาไม่ถึงจะเดือดร้อนกันทั้งหมดจ้ะเออยุทธจริงๆคนชื่อยุทธเป็นคนนิสัยดีนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งนี่อาจจะแบบเอออยู่นานไปหน่อย <laughs> นี่ก็ไม่ใช่แล้วพอเข้าเรื่องดีกว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไร
อะไรจ๊ะ อ๋อ
นี่ของเจ้าหญิงไม่ใช่ของเอ่อ
อ๋อผมอยากให้เขาชิมเอ่อพริกหม่าล่านะ
ใครดู ปกติ ปกติพี่จะฟังเพลงมินามิโนะ
เออ
เออที่พี่บอกว่าแปลเป็นไทยก็คือมามองเครื่องบิน
จ้ะ
ตอนนี้ชักไม่ใช่ละ
อะไรอะจ๊ะ
หมูมองยานอวกาศ
ว่า
ไกลกว่านั้น <laughs> เออเอออร่อยไหมตกลงอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
เอออร่อยมากอื
ยุทธกำลังไปทำน้ำจิ้ม
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งให้ทางครูฝั่งกันนี้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวปิดกล้องก่อนพอดีมันมีเครื่องดื่มที่ไม่อยากจะให้คนดูดูเลยเนี่ย
มีน้ำเปล่าครับน้ำแร่
น้ำเปล่าเยอะมากเลยอะกลับมาดูช่องเดิมนะมาดูครูอายดีกว่า <laughs> นะครับเดี๋ยวครูอายทอดเผื่อตรงนู้นด้วยนะครับ
วันนี้ได้คนทอดเฟรนช์ฟรายแล้วเหรอครับคุณแน่
เออ เจ้าหญิง
โอ้
หน้าที่ก็เจ้าหญิงคือทำงาน
บอกให้บอกให้เป็นเจ้าหญิงนั่งเฉยๆอ่ะแต่
ทำงานให้
ใช้งานอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือนั่งเฉยๆแล้วหลังจากทำงานเสร็จก็กินได้แล้วกินพร้อมกันด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็กลับเป็นคนใช้อย่างเดิม
ไงเป็นงั้นนะครับ
อ้าวนี่แหละ step คือหลักการหลอกใช้ครูดอยอย่างนี้แหละครูดอยเขาใส่ซื่อไง
ครับ
เออเก่งไหมผม
<laughs> จริงครับ
เขาไม่ให้เข้าโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตอนนี้บรรยากาศเกือบหนึ่งทุ่มนะครับหกโมงสี่สิบฝนตกหนักมากน้ำไหลเป็นทางดูสิครับผ้าบงผ้าใบของเราที่ใช้กันฝนนี้คือมีประโยชน์มากนะครับวันนี้รู้สึกมีความสุขเป็นยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมบนบ้านศาลาเทใช่ไหมลุงพล
ใช่ครับ
เออนี่คุณครูน่ารักทุกคนเลยนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันน้องไอ น้องไอจ้าเดี๋ยวน้องไอต้องสัมภาษณ์พี่หน่อย เออรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีค่ะลำบากดี
ลำบากดีนะถูกต้องพี่ถึงมาที่นี่ไงเพราะมีอายด้วยนะ อ่าขอบคุณน้องอายมากที่อุตส่าห์เป็นหัวเรี่ยวแรงติดต่อคนที่นี่พี่ได้มาร่วมกิจกรรมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งครูดอยต่างๆที่ว่าจะเป็นครูของสาเทนั่นก็คือจะคือครูแตงโมกับครูบอยเนาะ
ครูครูบอยเป็น นาเกียนค่ะอยู่นาเกียน
อ๋ออยู่นาเกียนอ้าวแล้วครูแตงโมคืออยู่ที่นี่
ครูแตงโม
เออนะผมไม่รู้นะครับอันนี้คือน้องอายก็จะเป็นคนประสานงานให้แล้วก็ครูอาสาทุกท่านนะครับ
ครับผม
นี่น้องต้นต้นต้น
ผ่อนไหม
คอนไม้เป็นต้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 นนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวจะกิ้งลงดอย
ผ่อนไหมครับผ่อนไหมครับ
ขอบคุณลุงพูนนะครับแล้วก็ช่างกวานแล้วก็พี่ที่เป็นแฟนคลับที่เอาอ่าแคบหมูมาช่วยนะนะครับแล้วก็พี่บุญธรรมน้องยุทธนะครับตอนนี้ปิดคลิปก่อนครับเพราะงั้นลิ้นจะพันกว่านี้อ่า พอดีว่าแอบไปในหมู่บ้านมาเขาให้ของดีมาจบแล้ว โอเคไปแล้วครับขอบคุณครับทุกคนครับสวัสดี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 ครับไปแล้วครับ ฟ้าหลังฝนครับทุ่มกว่าแล้วจะมารางวัลที่คุณพ่อ ช่วยครูอาเยอะครูอาจะต้องสอนหนูในอนาคต นะเรียกครูอาอย่าเรียกพี่อายแม่ลูก เรียกครูนะลูกเออพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ของช่องคุณพ่อจ้ะ <laughs> คุณเขาจะไม่รับหนูเป็นลูกศิษย์กับพ่อคุณพ่อเลยลูกเออ โอ้ยเดี๋ยวไปดูนางเอกก่อนคือยังไม่ได้ดูนางเอกทำงานเลยเขาจะได้รู้ว่าเป็นนางเอกตัวจริงเสียงจริงครูอาสา ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ลูกชิ้นค่ะ
ดอลูกชิ้นอือหือ
ลูกชิ้นให้เด็ก
ใส่เสื้อแน่ทัวร์ด้วยสโลแกนต้องมาครับเอ่อ น่ากินน่ากิน
ๆน่ากินน่ากิน
ไม่กล้าพูดทะลึ่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งลูกสาวผม <laughs>